สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวเซตสไลม์จากน้ำ Slimebakery นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราซื้อน้ำยามาจาก Slimebakery นะคะ แต่ว่าเราเอามาจัดเซตเองนะคะ เน้นย้ำว่าเป็นของน้ำยาทางร้าน Slimebakery นะคะ ไม่ใช่น้ำยาของเราค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำแล้วก็อุปกรณ์ข้างในเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้นะคะของเราก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน ไอ จี ได้ค่ะว่าเรามีขายเซตเป็นมีอะไรบ้างยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีหลายแบบค่ะ แต่อันนี้เราเอาเซตเล็กมาให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีมีหลายแบบค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูใน ไอ จี ได้นะคะ แต่ว่าเอามาเซตเล็กอย่างเดียวก็คือตัวนี้นั่นเองคือนี่ตัวนี้นะคะ อันนี้คือจะมีแล้วก็จะแปะตรงนี้ไว้ให้นะคะ เป็นกระดาษคือ ไอ จี หงพักจีราค่ะ ก็หง underscore พักจีราค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ ก็จะเป็น Facebook Fan Fanpage ค่ะ Hongyok Channel นะคะ แล้วก็ YouTube ก็จะเป็น Hongyok Channel ค่ะ ก็จะไปเป็นตามนี้เลยอัตราส่วนนี้นะคะ วิธีทำก็มีคำเตือนค่ะ นี่ ตามนี้เลยนะคะ ของข้างในนะคะ จะมีกระปุกถ้วยตวง แล้วก็จะมีกาวน้ำใสสองขวดนะคะ แล้วก็กาว เอ้ย ไม่ใช่ น้ำยาทำสไลม์หนึ่งขวดค่ะ ก็จะมีไม้ไอติมมาให้สอง สองอันนะคะ ก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สามสีสองกลิ่นค่ะ แล้วก็จะมีฝามาให้สีฝาเหมือนกันนะคะ ก็ถ้วยตวงค่ะ ก็เดี๋ยวเราเอาออกมาทีละอันให้ดูเลยนะคะอ้อลืมบอกไปนะคะ ถ้วยตวงก็จะมีแบบนี้เลย อ่า ไม่ มันไม่โฟกัสนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีหนึ่งส่วนสี่ครับ อันนี้คือขนาดเล็กสุด ก็มีหนึ่งส่วนสาม ก็จะมีหนึ่งส่วนสองครับค่ะ แล้วก็จะมีหนึ่งครับค่ะ ก็จะมีตามนี้เลยไล่ระดับเลยนะคะ ชึบ ถ้วยตวงก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาออกมาจากเซตเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเออไม้ไอติมสองอันค่ะ นี่ไม้ไอติมนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีฝาค่ะ มีฝาทั้งหมดสี่ฝาตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สีฝา สีฝาค่ะ นี่นะคะ สีฝา มีหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ สีฝานะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมีกระปุกสี่อันเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มานะคะ ก็จะเป็นน้ำยาค่ะ นี่น้ำยานะคะ จะมีฟองขึ้นด้วย เป็นน้ำยาใส่ปิ๊งเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ในขวดนี้ขวดมันขุ่นค่ะ ก็เลยดูน้ำยาขุ่นๆนะคะ ที่จริงน้ำยาใสค่ะ นี่ตามนี้เลย ต่อมานะคะ ก็จะเป็นกาวน้ำใสค่ะ นี่ กาวน้ำใสนะคะ สองขวดค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีเป็นสีค่ะ ก็จะมีสีสามสีนะคะ ก็จะมีสองกลิ่นค่ะ สีที่ให้ก็จะเป็นสีฟ้า สีแดง แล้วก็เหลืองนะคะ แล้วก็กลิ่นก็จะมี กลิ่นมะลินะคะ ก็ไม่โฟกัส กลิ่นมะลิค่ะ แล้วก็จะมี กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีให้น้ำมุกจากร้าน Slimebakery นะคะ เขาก็จะมีขายอยู่ด้วยค่ะ Slimebakery นะคะ ให้น้ำมุกมาค่ะ นี่น้ำมุกชื่อมุกมากเลยนะคะ พอใส่ไปปุ๊บมุกมาก <laughs> ต่อมาอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือถ้วยตวงนั่นเอง เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมเองนะคะ ก็จะมีชามค่ะ ชามแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นไม้พายค่ะ หรือว่าจะเป็นช้อน หรือว่าจะเป็นไม้ไอติมที่เราเอามาให้ก็ได้นะคะ แต่นี้เรามีไม้พายอยู่แล้วค่ะ ก็เลยใช้ไม้พายเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะแกะออกมาเฉพาะถ้วย นี้นะคะ ก็จะเป็นถ้วยของ หนึ่งส่วนสี่ครับกับถ้วยของหนึ่งส่วนสองครับนะคะ แกะมาแค่สองถ้วยนี้ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะทำเป็นกระปุกแบบครึ่งครึ่งกระปุกนะคะ ไม่ถึงกับเต็มมากนะคะ แต่ถ้าเกิดบางคนอยากได้เต็มมากก็ใส่เต็มไปเลยนะคะหนึ่งส่วนสองครับ เต็มหนึ่งส่วนสองครับไปเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็ใส่หนึ่งส่วนสี่ครับเต็มไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทีนี้เราจะทำแค่ครึ่งกระปุกนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะเอาเฉพาะถ้วยหนึ่งส่วน หนึ่งส่วนสี่ครับค่ะกับหนึ่งส่วนสองครับมานะคะ ก็จะมาใส่เลยค่ะ อันนี้เราทำเต็มกระปุกนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเอาที่มีกาวน้ำใสมาค่ะ ก็จะมาใส่ในนี้ในถ้วยหนึ่งส่วนสองครับนะคะ นี่หนึ่งส่วนสองครับ มองไม่เห็นอีก โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลยนะคะ จะใช้สีกับกลิ่นของเราเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะใช้สีฟ้าไปค่ะ ใส่กาวน้ำใสเพิ่มนิดนึงนะคะ ต่อมาเราก็จะใช้กลิ่นลิ้นจี่นะคะ แล้วก็จะใส่ น้ำยาไปนะคะ ก็ต้องเขย่าก่อนใช้ค่ะ เขย่าให้ขึ้นฟองเลยนะคะ เสร็จแล้วปื้อก็จะเอา <laughs> เขาเรียกว่าอะไรกระปุกหนึ่งส่วนสี่ครับค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ อีกนิดหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็ ทำให้ชุบ มาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจนกว่ามันจะจับตัวเป็นก้อน แล้วก็ต้องเอาฟองให้หมดด้วยนะคะ ห้ามให้ฟองเหลือเด็ดขาด แล้วทีนี้ฟองก็จะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็ต้องเกลี่ยฟองให้หมดค่ะ ชึบ อย่างตอนเมื่อกี้นะคะ ฟองมันก็ขึ้นเยอะอยู่นะคะ ก็ต้องเกลี่ยฟองให้หมดค่ะ อย่างตอนนี้ก็มาเก็บตาม ขอบขอบของชามนะคะ ชึบให้ฟองมันหมด ตึ๊ด มันจะมีฟองอยู่ติดหนึ่งนะคะ ก็ต้องเก็บ หรือบางคนอาจจะไม่เก็บก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แต่ว่าถ้าเก็บแล้วมันจะดีมากๆเลย หืม สีฟ้าสวยมาก ชึบ จิ้มฟินด้วยนะคะ เดี๋ยวพอทิ้งไว้มันก็จะใสปริ้ง แล้วก็จะยืดมาก ก็จะนิ่มกว่าตอนนี้นะคะ ตอนใหม่เนี่ย พอทำเสร็จใหม่ๆมันอาจจะยังไม่ค่อยนิ่มมากนะคะ แต่ว่าพอทิ้งไว้รับประกันเลยค่ะ นิ่มมาก แล้วก็ยืดสุดๆไปเลยนะคะ แถมใสกลิ้งเลยนะคะ ชุบ อันนี้คือตัวอย่างที่ทำสไลม์นะคะ ตัว ตัวอย่างสไลม์ที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ก็พอสมนานพอสมควรแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ ถึงจะได้ใส่ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ยังมีฟองขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ใส่ปลิงเลย ฟ้าสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยเวลาใส่เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบสวยมาก และนี่คือสไลม์ของจะทำ อันกระปุกที่สองนะคะ ก็จะเป็นสีใสปริ้งเลยค่ะ ไม่มีการใส่สีแต่อย่างใดเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มใส่กาวกันเลยค่ะ ก็เอาถ้วยหนึ่งส่วนสองคัพเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กาวน้ำใสค่ะ แล้วก็เทนะคะ เท โอ้ย แกะไม่ออก <laughs> เทเลยนะคะ ชึบปึ๊บ เทให้หมดขวดเลยค่ะ เพราะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว เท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  ปึ๊บ รอมันสักพักหนึ่ง <laughs> ค่ะ แล้วกาวน้ำใสก็ได้แล้วนะคะ ก็เทเลย ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสองคัพเลยนะคะ ก็เทออกมาให้หมด ออกมาให้หมด กลิ่นสตรอเบอรี่ไปค่ะ ไปค่ะ แล้วก็ก่อนใช้ทุกครั้งก็ต้องเขย่านะคะ เขย่าให้ขึ้นฟองแบบนี้เลย เขย่าจนมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเต็มขวดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมฟองขึ้นเยอะมาก สีขาวๆนี่แหละ ฟองค่ะ เดี๋ยวเราใส่ใช้ครับหนึ่งส่วนสี่นะคะ นี่นะคะครับหนึ่งส่วนสี่ครับค่ะ ก็เดี๋ยวใส่น้ำยาเลย ทีนี้ก็จะใส่ไปครึ่งหนึ่งของหนึ่งส่วนสี่ครับนะคะ แล้วก็ราดไปให้ทั่วเลย ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน โอเคกล้องโฟกัสแล้วค่ะ ฟองอยู่นิดนึงเห็นไหมเอ่ย ฟองฟองเราก็ต้องเก็บฟองให้หมดนะคะ ตอนนี้มันเหมือนวิปครีมแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนกันเลยค่ะ ตอนนี้เสียงจิ้มอาจจะยังไม่ค่อยฟินค่ะ คือตอนนี้สีขาวจั๊วะเลย นี่ ตอนยืดก็อาจจะยืดยากหน่อยนะคะ เนื่องจากมันยังแข็งอยู่ ทิ้งไว้ก็เหมือนเช่นเดิมนะคะ ทิ้งไว้ก็แบบนิ่มมาก ไม่รู้นะคะ เป็นไรพอทิ้งไปปุ๊บนิ่มมาก แล้วก็จิ้มฟินขึ้นเยอะเลย แถมยืดได้เยอะมากกว่าเดิมด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวใส่กระปุกกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ กระปุก จึ๊บ ใส่ไป นี่ ใส่ไปแล้ว ก็ฟ้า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  ตอนใส่ฝาก็ต้องหมุนหมุนนะคะ หมุนนิดนึงเพื่อปิดแล้วก็หมุนหมุน นี่ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ อันนี้คือปริมาณต่างกันแบบ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ เย้